หนาวกรี๊ดกำลังมาถึงกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนลมหนาวระลอกใหม่ สี่ถึงเก้า พฤศจิกายนนี้อย่าพลาดรายละเอียดสำคัญที่คุณต้องรู้ หนาวกรี๊ดกำลังมาถึงกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนลมหนาวระลอกใหม่ สี่ถึงเก้า พฤศจิกายนนี้แต่ก่อนอื่นช่วง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สอง พฤศจิกายนยังมีฝนตกหนักบางแห่งและนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบหลังจาก สามถึงหก พฤศจิกายนฝนจะลดลงและอากาศจะเย็นลงในตอนเช้าโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุดอาจลงถึง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสในบริเวณยอดดอยยอดภูอาจหนาวเย็นถึง แปดถึงสิบสี่ องศา ส่วนกรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดอาจลงถึง ยี่สิบห้า องศาในขณะที่ภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง แต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่าร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนบนซึ่งจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมลงสู่ทะเลอันดามันตอนบนตามลำดับในขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้เกิดสภาพอากาศที่ผันผวน แล้วเราควรเตรียมตัวอย่างไร ในช่วง สี่ถึงเก้า พฤศจิกายนมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอกช่วงแรกๆยังมีฝนบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนแต่พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนจะเริ่มเย็นลงเล็กน้อยโดยเฉพาะในช่วงเช้าอย่างไรก็ตามปลายช่วงยังต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งอาจเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามแต่ยังไม่น่ากังวลและไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้ คำเตือนสำคัญประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนควรดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงในช่วง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สอง พฤศจิกายนประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไวดอ วอย คำถามที่น่าสนใจทำไมภาคเหนือและภาคอีสานถึงเย็นลงกว่าภาคอื่นคำตอบอยู่ที่มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณเหล่านั้นซึ่งทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ทำไมภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนอง เหตุผลมาจากร่องมรสุมที่ยังพาดผ่านภาคใต้ตอนบนทำให้เกิดสภาพอากาศที่ผันผวน สรุปช่วง สี่ถึงเก้า พฤศจิกายนนี้อากาศจะเย็นลงโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานประชาชนควรเตรียมตัวและดูแลรักษาสุขภาพให้ดีขณะที่เกษตรกรและชาวเรือควรระวังความเสี่ยงจากสภาพอากาศที่ผันผวนคุณเห็นว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ